คำถามต่อมาอาจารย์ อิหมัมเนี่ยนำละหมาด เขาบอกว่าสุญูดแล้วจมูกไม่ถึงกับพื้น อยากจะถามว่าการตามละหมาด การตามอิหมัมที่ละหมาดในลักษณะอย่างนี้เวลาสุญูดแล้วจมูกไม่ถึงพื้นเนี่ยซ้อไหมครับ
อิหม่ามจมูกแหว่งแล้วแบบ คือเวลาจะให้ใครเป็นอิหม่าม ดูคนที่เขาสามารถปฏิบัติตามวิธีการรูปแบบอย่างท่านนบีได้ก่อน เลือกก่อน ใช่ไหมอ่ะอ้าวอิหม่ามบางคนนี่ แขนเข้าเฝือกงอไม่ได้ ใช่ไหมอัลลอฮุอักบัร ได้ข้างเดียวข้างนี้ไม่ได้ถามว่าเขาเป็นอิหม่ามซอฮ์ไหมเอาซอฮ์ แต่ว่าต้องเลือกคนที่มีความสามารถปฏิบัติตามรูปแบบของนบีได้ก่อน คือเวลาคัดเลือกอิหม่ามเนี่ยอะกีดะห์ดีนะ อะกีดะห์ดีไม่ใช่เป็นเอาอะกีดะห์หลวยถ้วยมาเนี่ยในเดือนรอมฎอนผมพูดออกสื่อออกโทรทัศน์บอกว่าพวกเรานี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบเอาคนอ่านเพราะอ่านดีแต่อะกีดะห์เน่าเราไม่เคยสนใจเพราะงั้นในเดือนรอมฎอนแต่ละมัสยิดเนี่ยจะมีอิหม่าม import หลายมัสยิดเลย ไปเอาใครจะใครที่ไหนมาเป็นอิหม่ามก็ไม่รู้อะกีดะห์เป็นยังไงก็ไม่รู้อ่านดีอะกีดะห์เน่านะคัดออกไปอย่าให้มาเป็นอิหม่ามนำละหมาดเรา เห็นไหมล่ะยังทำชีริกยังอะไรต่ออะไรอยู่คัดออกไปอย่ามาเป็นอิหม่ามนำละหมาดเราเอาละตอนนี้ในคนที่อะกีดะห์ดีทั้งหลายเราก็ต้องเลือกคนที่สามารถที่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีได้ใกล้ชิดใกล้เคียง มากที่สุด <coughs> โดยที่เขาไม่มีปัญหาทางสรีระ ทางกายภาพ เขาสามารถทำได้เพราะงั้นถามว่าในกรณีที่เขาเป็นอิหม่ามนำละหมาดเนี่ย แล้วอวัยวะบางส่วนไม่ถึงพื้นตามคำสอนของศาสนา เขาซอกตามความสามารถของเขาแต่เวลาที่เราจะเลือกอิหม่ามให้เอาคนที่มีความสามารถทำได้ใกล้ชิดที่สุดนอกจากว่าคนนี้แหละดีที่สุดแล้วเอาคนนี้นั่นแหละเป็นอิหม่ามเราตามซอไหมเราตามซอ แต่ถ้าเขาสามารถ อวัยวะลงตามที่ศาสนากำหนดได้แต่เขาไม่ทำ ถ้าเขาไม่ทำเพราะเขาเข้าใจผิดเราเตือนเขา แต่ถ้าเขาไม่ทำเพราะเขาฝ่าฝืนกูจะทำอย่างนี้ทำไม พอให้สลามแล้วให้มันเหลืออยู่คนเดียวอ่ะ จะได้รู้ ผมจะเป็นอิหม่ามเลยมันดื้อไม่เอาสูตรนบีไม่เอาตามนบีใช่ไหมเพราะเวลาที่จะละหมาด <coughs> เอาลงพื้นน่ะนบีบอกว่าหน้ากับมือน่ะลงสุญูดด้วยกัน เวลาเอาหน้าลงสุญูดหน้าเนี่ยหน้าผากจมูกเอาหน้าลงสุญูดเนี่ยเอามือลงด้วยเอามือวางด้วย ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่จะลงสุญูดเนี่ยเอามือวางมือวางไว้บนหน้าตักแล้วก็เอาหน้าผากก้มอย่างเดียวอัลลอฮฺอักบัรหนึ่งไม่ใช่เวลาเอาหน้าลงเอามือลงสุญูดด้วยนบีบอกหน้ากับมือเนี่ยวางไว้ในที่สุญูดด้วยกันเอาหน้าลงเอามือลง ฟะอิซารอฟะอะระรอซะฮูแต่เมื่อเอาหน้าขึ้นเงยจากสุญูดแล้วฟัรฟะฮูมา ยกมือทั้งสองด้วย นี่แหละที่ทำให้มีคนเข้าใจผิดแหละ ยกไปไหนนบีไม่ได้บอกว่าเมื่อเอาหน้าขึ้นแล้วเนี่ยมืออย่าปล่อยแช่อยู่งี้ เอาหน้าขึ้นแล้วมือปล่อยแช่อยู่กับพื้นเหมือนเดิมไม่ใช่เมื่อเอาหน้าลงเอามือลงเมื่อเอาหน้าขึ้นนบีบอกฟัรฟะฮุมา ยกมือทั้งสอง ด้วย ยกไปไหน ก็เลยมีบางคนเข้าใจว่าอ๋อยกอย่างนี้ ไม่ใช่ขึ้นมานั่งสุญูดแล้วขึ้นมานั่งอัลลอฮฺอักบัรเวลาจะยงสุญูดใหม่อัลลอฮฺอักบัรไม่ต้องไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงยกมือจากพื้นเนี่ยขึ้นมาวางไว้ที่บนหน้าขา บนหน้าขาบนหน้าตาโอ้หะดีษรายงาน
เข่าก็มี
ข่าวก็ไม่เยอะแยะเยอะแยะรายงานเยอะแยะแต่ไม่อย่าไปเข้าใจว่ายกอย่างนี้นะแล้วมีบางคนไปเข้าใจผิดอ่ะ นี่นบีบอกเวลาเงยหน้าขึ้นแล้วเนี่ยฟาอิซารอฟะเราะซะฮูเมื่อเงยศีรษะขึ้นแล้วฟันยัดฟะฮูมายกมือทั้งสองขึ้นจากพื้นด้วยคือยกมาวางที่หน้าขาไม่ใช่ยกอย่างนี้ เพราะงั้น ถ้า อิหม่ามเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจ เราบอกเราเตือนอิหม่ามเวลาเอาหน้าลงสุญูดหรือเนี่ยบางครั้งเนี่ยวิธีการเราต้องแก้โง่ ฮะ อิหม่าม เห็นเด็กมันละหมาด มันเอาหน้าผากลงแต่จมูกมันไม่ถึงพื้นน่ะละหมาดมันใช้ได้ไหม ไปอ้างเด็กแต่จริงๆแล้วตัวเขาแหละคือมีเทคนิคบอกกันหน่อยนะ หรือเหมือนอย่างเนี้ยคนบ้านเราเนี่ยติด เวลาอาซานจบแล้วน่ะอัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตตามะวัสศอลาใช่ไหม พอเขาอิกอมะเสร็จแล้วอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาเฮ้ย มีดุอารับอิกอมะด้วยอะนะ เราจะทำยังไง เราก็ต้องแก้โง่ แช่ ดุอารับกอมัดต้นไหนนะที่ดีเนี่ย ที่ดีที่สุดอะ ไม่มีนะอาจารย์อ๋อไม่มีเหรอกี้ เราเตือนให้เขารู้จริงๆมันไม่มีใช่ไหมพออิกอมะเสร็จก็จัดจ๊อบเตรียมละหมาดตอนนี้ความเคยชินไง รับอิกอมะดูอารับอิกอมะกันเป็นแถวเราก็ต้องแกล้งถามกันแล้วเพราะงั้นวิธีที่จะบอกก็เป็นวิธีที่ดีนะฮะ
นี่ ถามว่าเวลาอิหม่ามเขา สุญูดเนี่ยนะ ศีรษะที่เราพาด เขาจะอยู่เท่ากันหมดขวาเรา เราจะหน้าตาหรือว่าเราศีรษะ
ครับ
แต่เราความศีรษะเด็กว่า มันหนัก
นี่
ถามว่าจะสอน
ญะซากัลลอฮ์แม่ผมเจอฟัตวามาเรียบร้อย เดี๋ยวใจเย็นๆตอบให้ อธิบายนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของจมูกก่อน มีหะดีษที่เวลานบีสุญูดแล้วเนี่ยนบีก็มาอธิบายกับซอฮาบะห์ว่าอย่าลืมเวลาสุญูดแล้วอย่าลืมนี่นบีชี้ไปที่จมูก นะครับก็มี อุลามะกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าใครที่สุญูดแล้วไม่เอาจมูกแตะกับพื้นละหมาดไม่ซ้อเลย แต่ยังเพราะนบีบอกอย่างนี้ไงอย่าลืมเนี่ยชี้ไปเวลาสุญูดแล้วอย่าลืมเนี่ยเป็นหะดีษซอฮีฮ์เลยนะพี่น้องนะเอาแหละอุลามะกลุ่มหนึ่งก็บอกเอ้ยเอาหน้าผากอย่างเดียวก็พอแต่สุญูดมันก็จะดีก็ถกเถียงกันไป กองไว้พี่น้องครับเราเอาตาม อย่างหะดีษที่นบีบอกว่าอย่าลืมจมูกเข้าใจไหมฮะฉะนั้นจมูกกับหน้าผากเนี่ยมันก็จะเหมือนกันแหละเวลาลงไปแล้วเนี่ยเราก็เอาจมูกแตะไปเราไม่ต้องไปถกเถียงเลยใช่ป่ะแล้วเราได้ซุนนะห์ด้วยได้ผลบุญด้วยได้ตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาพี่น้องสุญูดแล้วเอาจมูกติดพื้นด้วยนอกจากว่าจมูกมัน บี้ อย่างนั้นว่าไปอย่างพยายามจะ มีเนี่ยส่วนมากมุสลิมเราเนี่ยโด่งๆกันทั้งนั้นแหละว่ากันง่ายๆเอานิดนึงมันติดให้แตะนิดนึงอ่ะพี่น้องสบายเลยตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ